สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักและก็ FC ที่น่ารักทุกๆท่านตอนนี้นะพี่ต่ายก็อยู่ในรถเจ้าตัว Mu X เกรด RS นั่นเองนี่มีไฟ Ambient Light ตรงนี้นะครับ Ambient Light ข้างประตูก็มีเป็นสีแดงนะ แล้วรถด้านหน้านะครับที่จอดโชว์เนี่ย ก็จะมีเจ้าตัว 4 ประตูเกรด Z สีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็เกรด Z สีดำเป็นเกียร์อัตโนมัติและเป็นเครื่องยูโร 5 ทั้งคู่นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเนาะแถวหน้าเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเกรด S นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานี่เกรด S เลย อยากได้ความสปอร์ตนะความเท่ไม่ซ้ำใครนะครับตัวถัดไปคือ X Series ความคุ้มค่าความ Luxury นะครับตัวเกรด L โอ้เรียงกันเลยนะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูกันนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับว่ามีรถรุ่นไหนจอดโชว์กันบ้างนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้านะครับหมุนมือเดียวอู้มันหมุนง่ายจริงๆมัน เจียจะหนับมากๆเลยทุกคน โอ้สนอมสนอม หน้าจอ MID 7 นิ้วนะครับบอก คือ2ตัวหน้าจอ2ตัวเนี้ยเขาจะลิงก์กันนะครับถ้าสมมุติว่าเขาสามารถเลือกดูได้แหละนี่เห็นไหม เราจะดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้พวก ADAS ก็ได้นะครับระบบความบันเทิงก็ได้นะครับนี่ องศาการเอียงของตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ปัดน้ำฝน built-in อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะตั้งเป็น auto วิธีตั้งเป็น auto นะก็กดลงมาด้านล่างนะครับเพราะเดี๋ยวจะเอาไปฉีดน้ำล้างทำความสะอาดนิดหนึ่งเนาะมันตรงกับ วันอาทิตย์นะครับมันหยุดวันหนึ่งฝุ่นมันเยอะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับเราจะมาดูกันบ้างว่ามีรถรุ่นไหนที่มาลงแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเลือกไปโชว์ด้านหน้าเดี๋ยวเอา RS สีดำไปคันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว จอดเจ้าตัว Mu X ไว้ตรงนี้ก่อน ฉีดน้ำล้างแล้วก็เดี๋ยวไปเช็ดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรนะครับแค่ฝุ่นเฉยๆ จอดรถ ในทางต่างระดับนะครับขึ้นเบรกมือก่อน แล้วก็ดัน กระปุกเกียร์ไปตัว N นะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยเบรกเนาะปล่อยเบรกที่เท้านะตรงนี้เท้า แล้วก็ดันไปตัว P แค่นั้น ดับเครื่องนะครับ Push Start ก็วันจันทร์อ่ะมันก็สตาร์ทได้นะ <laughs> แต่มันชื่อ Push Start เฉยๆกด1ครั้งนะครับ ถ้าต้องการ ใช้ไฟภายในตัวรถนะครับเช็ดรถไปฟังเพลงไปก็ กดเจ้าตัวเนี้ยไม่ต้องเหยียบเบรกนะไม่ต้องเหยียบเบรก ไม่ต้องเหยียบ กด2ครั้ง ปึ๊บแค่นี้นะครับเราเปิดประตูเขาก็จะไม่ดังติ้งติ้งติ้งปิดแอร์ไว้ก่อนก็ได้เพื่อความประหยัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอพี่ต่ายฉีดน้ำเนาะ เจ้าตัวใบปัดน้ำฝนก็จะเช็ดทำความสะอาดปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันก็ดีเราไม่ต้องไปเสียแรงเช็ด ด้านหน้าเยอะ โอ้ยระบบโชว์หมดเลยทำยังไงเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เห็นระบบเขาโชว์แบบนี้นะครับ ถือว่าปกตินะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราดับเครื่องยนต์แล้วเนี่ย ตัวไฟพวกนี้มันจะดับลงยกเว้นว่าตัวไหนนะครับที่มันมีปัญหานะครับเขาถึงจะโชว์ขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรถรุ่นไหนที่เราพอจะเอาไปโชว์หน้าโชว์ตาได้บ้าง เปลี่ยนเป็นเลน ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ จอดเห็นนะครับเฉิดฉายเลยนะครับ สปอร์ตไม่ซ้ำใครนะครับขับก็เร้าใจเจ้า X Series ล้อสีดำ Gloss Black ขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ชุดสเกิร์ตมีมาให้นะครับด้านหน้าแล้วก็บันไดข้างมีให้สเกิร์ตท้ายมีให้ sport bar มีให้ 989,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกเนาะแล้วก็ สำหรับเกียร์อัตโนมัตินะครับ 124,000 บาทนั่นเองแม่กระจังหน้านะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้เจ้าตัวกระจังหน้าเหมือน X Series ต้องทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยทำสีนะครับเพราะว่าชุดอะไหล่นะครับเขาใช้ด้วยกันทั้งหมดเลย ลูกค้าอยากได้พี่ต่ายก็ทำสีให้ต่อให้สั่งมาใหม่จากโรงงานนะครับก็ต้องทำสีเช่นเดียวกันเพราะเขาจะมาสีพื้น นี่ กระจังหน้า2ชั้นนะครับสีดำเงานะครับตัดกับสีดำเลือดหมูนั่นเองส่วนตัวโลโก้ Isuzu สีแดงสดสติกเกอร์นะครับมีให้เฉพาะ X Series เท่านั้นนะรุ่นอื่นไม่มีมาให้ อีกรุ่นขายดีนะครับเจ้าตัว Mu X เกรด RS นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเปิดตัวนี้เรียกเสียงฮือฮามากแล้วก็ตัว RS เนี่ยลูกค้ารอค่อนข้างจะรอนิดนึงนะครับรุ่นอื่นมีเลยนะ Active Elegant Ultimate นะครับไม่ต้องรอแต่ RS ต้องรอทำไมก็ถึงต้องรอนะครับหนึ่งแหละ ราคาเพียงแค่ 1,659,000 บาทบุย ราคาเพียงแค่นะครับถ้าเราตั้งมันดูสูงไงมันดูแพงราคาตั้ง1.6 ล้านโอ้มันแพงราคาเพียงแค่มันก็จะฟังดูเหมือนซอฟลงมาหน่อยเอาจริงๆก็เทียบกับรถ รุ่นอื่นๆในเกรดเดียวกันนะครับในระดับเดียวกันเนี่ยตัว Mu X ถือว่าราคาถูกที่สุดและให้ออปชั่นดีที่สุดนะครับเมื่อเทียบกันนะเอาจริงๆจริงๆนะครับนักรีวิวเขาก็ออกมาฟันธงแล้วโอราคาแค่นี้ให้ออปชั่นมาดีเหลือเกินนะครับ เพียงแต่ว่าของพี่ต่ายเนี่ย1.6 ล้านก็คงจะไม่มีปัญญาอันนี้ก็ต้องออกตัวกันไว้ก่อนกล้อง360องศา กล้อง 360 กว่าคันมันอะกล้อง 360 องศานะครับมีมาให้กล้องมองรอบคันนั่นแหละนะครับแล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหน้านะครับมีมาให้ด้านหลังมีมาให้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับโลโก้ของ RS สีเขียวมะนาวนั่นเองที่เป็นตัวขีดนะครับแล้วก็มี RS สีเทาดำนั่นเองนะครับ กระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็มีตัว การ์ดกันกระแทกด้านหน้ามาให้นะครับสำหรับ ใต้ท้องเครื่องนะครับแล้วก็มีชุดสปอยเลอร์ด้านหน้ามาให้นะครับสปอยตัวชุดคิ้วบันไดก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับตัว RS เนี่ยมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาด20 นิ้วตัวนี้20 นิ้วโรงงานนะดิสเบรกหน้า4ล้อนะครับด้านหน้าก็ เป็นอิสระปีกนก2ชั้นนะครับส่วนระบบการสะเทือนล้อเหล็กกันโคลงมีให้ด้านหลังจะเป็น Five Link Suspension นั่นเองนะครับมีจุดยึดมากถึง5จุดทำให้รถมีการทรงตัวที่ดีลดอาการโคลงเมื่อเจอทางต่างระดับนั่นเองสีที่เราเห็นนะครับจะเป็นเจ้าตัวสีดำนะครับสีดำแล้วก็มันจะมีทั้งหมด3สีคือเทาไอเกอร์นะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็สีขาวมุกโดโรไมต์ 1,659,000 บาทนะครับถ้าเป็น 4x4 นะครับก็จะเป็น 1,759,000 บาทบวกเพิ่ม 100,000 บาทแต่ว่าคุณจะได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อพร้อมกับเจ้าตัว Rough Terrain Mode นะครับ Rough Terrain Mode นี้มีให้ใน V-Cross แล้วก็ตัว Mu X เท่านั้นนะครับในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อภายในเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ล้าวแหลกมีมาให้ไฟท้าย LED นะตัวนี้ ก็จะเป็น RS เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันจะเป็นขับ2หรือขับ4คันนี้จะเป็นของน้องเตยนะครับก็เป็นลูกค้าจากฝรั่งเศสนั่นเองคุณแม่กลับไปแล้วนะครับ น้องเตยนะเดี๋ยวจะมารับมอบวันที่12เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูว่าน้องเตยเลือกเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดาแต่ว่าคันนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คุ้มค่าเงินคุ้มค่าราคานะครับ 1.9 เกรด S อู้ X Series ก็มา แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นตัวเกรด L นะครับ 872,000 นะ ประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายลอง จะฉีดน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปื้อนมากเปื้อนเย็นเนาะ นี่สีเทาไอเกอร์ก็จะเป็นตัวนี้ สวยนะ แล้วเจอเยอะมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายล้างรถก่อนนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากได้รถโทรหาพี่ต่ายเลยนะครับ 085-0172902 ส่วนที่เป็นเบอร์ต่างประเทศขึ้นต้นด้วยบวกๆอะไรเงี้ยพี่ต่ายไม่ได้ตกใจนะครับไม่ได้กลัวว่าเป็นมิจฉาชีพโทรมาเลยรับสายแน่นอนนะครับคือ หลายๆท่านเอ้ยโทรมาพี่ต่ายจะรับสายหรือเปล่ารับนะครับรับเพราะว่าแต่ก่อนก็ณปัจจุบันก็มีนะครับมีตลอดนะครับเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยบวกบวกเนาะอ่ะโอเค 0850172902 นะครับเพจขายรถต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ